สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วกับ All About kul นะคะ วันนี้จะพามาทานอาหารง่ายๆ ที่ทำเองในบ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มีอะไร เมนูแรกนะคะ อันนี้คือพริกทอดนะคะ คือเราจะใช้หมูสับ หมักกับเครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็ยัดเข้าไปในพริกหวานนะคะ แล้วนำไปทอดนะ อันนี้คือคนเหนือชอบทานนะ ส่วนเมนูนี้ก็จะเป็นหมูผัดน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งหมูเนี่ยเราหมักละ หมักน้ำผึ้งมา 1 คืนละ จะออกรสชาติหวานๆ เค็มๆ ทานกับข้าวสวยอร่อยมากค่ะ ส่วนเมนูนี้ก็เรียกว่าน้ำพริกอ่อง นี่ทำเอง ทุกอย่างทำเองนะคะ นี่ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือกับข้าวเหนียวก็ได้ แล้วก็นี่คือผักต้มผักสดที่เป็นเครื่องเคียงสำหรับน้ำพริกนะคะ มาทานข้าวกันค่ะเพื่อนๆ เห็นกับข้าวแล้วก็หิวเลยนะคะ เราจะเริ่มเมนูแรกกันเลยที่ตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นหมูสับยัดไส้พริกหยวกนะคะ เป็นเมนูของทางเหนือแหละ พริกทอด มาชิมกัน หอมนะคะ หอมพริกเผา แล้วก็เอากล้องลงมาหน่อยได้ไหมคะ เอากล้องลงมาหน่อยค่ะ ขี้เกียจเงยนะคะ ขี้เกียจเงย เอาระดับสายตานี่แหละค่ะ คนถ่ายก็มือใหม่นะคะ มาชิมกัน นี่ เมนูนี้นี่หมูสับข้างในหมักมาแล้วนะคะ พริกนี่ก็คืออร่อยหวานนะคะ ไหว แป๊บหนึ่งนะ ชิมกันเลยคำแรก นั่งลงค่ะกล้อง <laughs> นั่งลงหน่อยนะคะ โอเค ขี้เกียจเงยนะคะ อันนี้เมนูนี้ชอบมากนะคะ ของโปรดเลย ชิมกัน คำแรกที่ทาน หอมพริกมาก หอมพริกหยวกมาก ก็หมูสับเนี่ยปรุงพอดีเลย มันเข้ากัน ถ้าทานกับข้าวสวยร้อนๆ นี่นะ มาเลย เดี๋ยวจะลองตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นหมูอบน้ำผึ้ง เขาเรียกว่าอะไร หมักน้ำผึ้งมา แล้วมาผัด ลองมาชิมดูนะ ไหว มา ส่วนตัวแล้วชอบเมนูนี้มากค่ะ เมนูนี้อนาคตอาจจะได้ขายในร้านตึกแถวนะ มันอร่อยจริงๆ มันเข้าเนื้อเลย วันนี้มีมะเขือเปราะนะ อันนี้ แล้วก็ผักบุ้งลวก เดี๋ยวจะทานกับไอ้นี่ พริกอ่อง ตัวนี้ มา ลุย ขอลองมะเขือเปราะหน่อยนะ เนี่ย คำนี้คู่กัน มันต้องกินกับผักสดเลยอะ ผัดผักชี อร่อย ผักบุ้งลวก <laughs> อร่อย แป๊บนึง ทานข้าวต้องมีเป๊ปซี่ มีของน้ำหวานๆ ซ่าๆ กินด้วยจะอร่อย เมนูเนี่ย พวกนี้คือทำกินที่บ้าน ทุกวันจะเปลี่ยนไปวันละอย่างนะ เดี๋ยววันหลังก็จะทำอะไรทานเนี่ย ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆ ดูทุกคนนะ อร่อยแหละ อ่ะ อีกสักคำหนึ่ง น้ำพริกอ่องเข้มข้นโคตร มันนี่อร่อยทุกอย่างเลย สำหรับเมนูนี้นะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจอ่ะ จะทำให้ดูในรอบหน้า อร่อยมาก อร่อยมาก ทานข้าวเย็นกันเพื่อนๆ